สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้มีเรื่องคลิปนี้ไหม มีเรื่องมีข่าวมาบอกกล่าวเล่าแจ้งนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ น้ำตาไหลพุ่นละนะครับ สองเรื่องนะครับสองเรื่อง อืม สำหรับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งที่มีต่อองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีต่อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เรื่องแรกนะครับ ชื่นใจนำอีหลานะครับ ชื่นใจกับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นั่นก็คือนะครับ บอสโจนี่นะครับ เราก็ได้โอนเงินนะครับค่าทัวร์ค่าออกงานมินิคอนเสิร์ตรอบที่ผ่านมานะครับ เป็นจำนวนเงิน ห้าแสนกว่าบาทนะครับ ห้าแสนกว่าบาทนะครับพี่น้อง อ่า เราว่าจังไดเกาะตัวเปิดอ่านมากันนะ เปิดอ่านให้พ่อแม่พี่น้องฟังกันนะ
รู้สึก
อืม เฟซบอสโจเลยนะครับ นี่เมื่อสักครู่นี่ใหม่ๆนี่พี่น้อง อืม เฟซบอสโจ
จ้ะ
เราได้แท็กไปหาน้องอุ๋งอิ๋งพร้อมเด้พี่น้อง ห้าแสนกว่าแม่นบ่ห้าแสนกว่าเออก็ห้าแสนกว่านั่นล่ะนั่นล่ะอ่านให้พี่น้องเบิ่ง
เหรอคะ หายเหนื่อยชื่นใจแล้วเนาะลูก
อ่า
ไปงานมินิกับพ่อเมื่อกี้ลุย เมื่อกี้สู้ ลุยเพื่อแฟน ๆ แล้วก็เพื่ออนาคตที่ดี
น่าเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือข่าวดีนะครับ ข่าวดีสำหรับ อ่า น้องอุ๋งอิ๋งสำหรับ เอฟ ซี ล่ะนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็บ่ได้อันนี้มากมายดอกสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าสโลแกนของอีหลาพ่อแม่พี่น้องก็สิได้รับชมรับฟังกันแล้วก็ล่ะ ถ้าเป็น เอฟ ซี กันมาโดนก็สิฮู้ล่ะตั้งแต่เดือนมีนาแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งก็บ่ได้เฮ็ดเพื่อเจ้าของเลยเพิ่นว่าเนาะ ตามภาษาเพิ่น ลาสิเฮ็ดเพื่อทีมงาน เฮ็ดเพื่อพี่ๆแดนเซอร์ พี่ๆคอนวอย เพิ่นสิมีงานมีเงิน นี่คือคอนเซปต์ของเพิ่น นี่คือวัตถุประสงค์ของอีหล่า เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ บอกมาตั้งแต่ใดแต่ไร แล้วก็ทับเท่าเข้าสู่มื้อนี้ น้องอุ๋งอิ๋งก็ยังว่ากับกับแม่หน่อยเนี่ย เพิ่นก็ยังว่าที่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ได้คิดว่าสิจะโด่งดังปานนี้ คิดแต่เพียงว่าสิมาหาเงิน เพื่อที่จะมีใช้ แค่นั้นมีงาน น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเพื่อที่จะมีงานแล้วก็มีเงินส่งให้พ่อกับแม่พ่อเอกกับแม่หน่อยเนี่ยก็สิมาเฮ็ดงานอยู่บ้านเนาะเออแล้วก็ขายกับข้าวตามงานตามบุญบั้งไฟ นี่พ่อเอกกับแม่หน่อยนะครับนี่คือวัตถุประสงค์แรกเพิ่นบัดที่นี้มันก็คือจั่งเห็นล่ะพี่น้องมีแต่คนฮักคนแพงญ้อนนิสัยญ้อน ญ้อนนิสัยญ้อนความดีต่างๆอ่าแล้วบัดที่นี่บัดนี้ เรื่องนี้น่ายินดีกับน้องแล้วนะครับถามว่าหายเหนื่อยบ่น้องอุ๋งอิ๋งบ่มีคำว่าเมื่อยสำหรับการที่ได้ร้องเพลงการที่ได้แสดงให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังอ่านี่คือมันไม่เหนื่อยอ่ะผมคิดผมเอ้ยผมเชื่อแบบนั้นเพราะว่าถ้าเฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดเอ้ยเฮ็ดที่ในสิ่งที่เจ้าของฮักนะครับมันบ่เมื่อยดอกมันปลื้มอืมแต่ว่า เอฟ ซี เฮาก็ชื่นใจนำเนาะอ่าบัดที่นี่ข่าวที่สองบัดนี้มันย้อนกลับบัดนี้อันนี้คือพ่อโจนี่ก็ในนามผู้บริหารเนาะเจ้าของวงแม่นบ่อันแรกเนี่ยสาวน้อยเพชรแพงตอบแทนน้องอุ๋งอิ๋งไปอันที่สองนี่บาดนี้ครอบครัวอีหล่าครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งตอบแทนสาวน้อยเพชรบ้านแพงจั่งใดอ่านให้พี่น้องฟังเบิ่งอ่านเด้อบ่ต้องบอกว่าจั่งใดอ่านอ่านอย่างเดียวอ่ะ
อันนี้ใน
อืม ของสอนนุชของสอนนุชอ่านให้พี่น้องฟังนี่พี่น้องสิฮู้เลยอ่า
โอ้ สอนุชเด้อ เพิ่นบอกว่า
เอออ่านอย่างเดียว
ขอบพระคุณแม่หน่อย พ่อเอก อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ช่วยค่าอาหารองค์กร
อ่า
ขอขอบพระคุณเด้อค่ะ
เนี่ยพี่น้องฮู้เลยบัดนี้แม่นบ่ครับของแท้บ่มีสลิปปลอมสลิปแท้สลิปจริงอืมคนโตจริงๆอ่าคนโตจริงๆเลยล่ะที่โอนไปซอยสนับสนุนนะครับก็บ่แม่นเฉพาะพ่อเอกกับแม่หน่อยเด้ก่อนหน้านี้ก็มีศิลปินหลายคนหลายท่านอ่าบุคลากรของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสนับสนุนหลายอย่าง เอฟ ซี เพิ่นก็ยังสนับสนุนบ่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำข้าวสารก็มีเนาะอู้เบิ่งก็ผมก็ว่ามันเอาบุญนะผมว่าเบิ่งยามใดก็ปลื้มซุหม่องซุบ่อนนั่นล่ะที่ที่เพิ่นลงคลิปมาผมก็ไล่เบิ่งโอ้ว่ะเบิ่งก็ยิ้มนำบางเทื่อก็จนเจ้าของจนลืมคลิปลืมเฮ็ดลืมเว้าจากับพี่น้องว่าเฮ้ยมันมีเรื่องราวดีๆนี่หว่าเฮาบ่บ่ลืมเว้าจานะปกติผมจะเอาเรื่องแนวนี้มาเว้าเนาะเออนี่แหละครับเป็นจั่งใดแม่หน่อยสนับสนุนไปจักบาทอะตัวนี้จักบาทเด้อ
สองหมื่นห้า
พูน สองหมื่นห้าแม่นน้อยๆบ่หมู่เจ้าว่าเออนี่แหละครับนี่เขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องอย่าลืมว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะครับบ้านยังไม่ได้แล้วเสร็จนะครับในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับแล้วก็เหลือส่วนของ built-in อีกนะต่างๆเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งยังยังไปได้อีกไกลไปได้อีกหลายนะครับเชื่อผมโลดถ้าน้องเฮ็ดโตจังซี่ บ่มีคนซังผมบอกเลยนะครับ มีแต่คนมี มีแต่คนคิดบ่ดีเท่านั้นล่ะสิซัง อ่า มีแต่คนเฮา เฮาอยู่เนี่ย ถามเบิ่งโลด อ่า พี่น้องอยู่นำกันมานี่น้องรู้จักน้องอุ๋งอิ๋งมา หกเจ็ดเดือนอ่ะเจ็ดเดือนตีเป็นเลขกลมๆเนี่ย อืม เปลี่ยนแปลงบ่ ความฮักแพงเปลี่ยนแปลงบ่ผมถามนั่น เปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่บ่ บ่มีดอก มีแต่ฮักแฮฮักแพงขึ้นกว่าเก่า แฮ่งรู้แฮ่งฮักแพงขึ้นกว่าเก่านะครับ เออ บ่มีไผมาเสแสร้งได้ห้าหกเดือนปานนั้นดอก แม่นบ่ หกเจ็ด หกเดือน อย่างหลายคนนี่สามเดือนครับนิสัยออกครับ อืม ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่สามเดือนแค่นั้นแหละ ใครจะไปปกปิด เขาเรียกว่า จิตใต้สำนึกของเจ้าของได้ดนปานนั้นนะครับ นี่มันหกเจ็ดเดือนแล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังเป็นคือเก่า ความน่ารัก ความอิหยังก็เขาเอิ้น น่าเหลือหลาเพิ่นน่ะก็ก็ยังเป็นเหมือนเดิม เออหวัดดีไหว้ก็ยังไหว้คือเก่า เพิ่นให้ของให้เงินขอทานก็ยังไหว้ขอทาน ให้แล้วเพิ่นก็ยังไหว้ ก็คิดว่าเอาส่ำนั้นสิบ่ให้พี่น้องสิบ่ให้ เอฟ ซี ฮักแพงปานใด เอ้ยฮักแพง ได้จั่งใด อ่า แม่นบ่ล่ะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมวันที่สิบสี่ นะครับ พบพ้อกันอยู่ร้าน โรงเหล้า แสงจันทร์พระรามสองครับ สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์พ่อโจอุ๋งอิ๋งครับ ก็ไปนำเนาะพี่น้องเติมน้ำมันเต็มถังให้ไว้สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทางกทมล่ะกะปริมณฑลทางภาคกลางเฮาถ้าต้อนรับถ้าเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับกะวันที่สิบเอ็ดปล่อยเพลงของชมพู่นะครับชมพู่สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์หัวปลากระง่ามโลดนะครับแล้วก็วันที่สิบแปดนะครับปล่อยซิงเกิลนะครับ นักร้องที่หล่อที่สุดในวงกันก็คือ นายห่างโจ <laughs> บอสโจนะครับผมอ่า มักสาวข้าวแม่อ่าเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เล่าด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อเล่ากะ แบกรับความหวังของทีมงานแบกรับความหวังของพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละอยากให้ผลงานมันออกมาดีซอยอยู่ซอยเบิงซอยแย่งกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับพบกันในคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ